คำถามจากน้องสมาร์ท ถ้าเจอสถานการณ์หนึ่งหนึ่งกับคู่สู้ที่ตัวใหญ่กว่าโอเคสมาร์ทจะทำยังไง โค้ชบอกเด็กๆเสมอว่าฟุตบอลเล่นง่ายๆจากการที่เรามองไว้ก่อน สมาร์ทเป็นคู่สู้โค้ชจังหวะเนี้ยจังหวะที่เรายืนอยู่เขาเนี่ยเรายืนแบบนี้ไหมเราเห็นความเคลื่อนไหวของเขาไหมถ้าเราไม่เห็นเราก็เสียเปรียบ จะยืนยังไงให้เห็นก็คือเปิดครึ่งลำตัวแบบนี้ ทุกการเคลื่อนที่เวลาโค้ชเคลื่อนที่มาอาตมาคู่สู้สมาร์ทตามไหมเนี่ยอย่างเงี้ยเราก็เห็นถ้าไปฝั่งนู้น ก็พลิกลำตัวมาฝั่งนี้ แต่การเคลื่อนที่เวลาลงมาบอลเราก็ต้องมองคู่สู้เสมออย่างนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ย เนี่ยเมื่อเราอยู่ห่างเนี่ยเราได้เปรียบแล้ว ถ้าเขาตัวใหญ่มากเขามีความเร็วเขาแข็งแกร่งแล้วก็จี้เข้าไปหาเขามีเพื่อนมาเล่นร่วมกับเราไหมวันทูไหม แล้วไปเอาอีกทีไหมหรือสถานการณ์ที่มันต้องเจอหนึ่งหนึ่งจริงๆหนูก็ต้องกล้าจี้เข้าหา แล้วก็พยายามโยกหลบเลี้ยงหลบเขาให้ได้ สามารถเทลำตัวไป แล้วไปฝั่งนี้ หรือโยกไป ขวาเพื่อให้เขาเทลำตัวไปฝั่งนี้แล้วไปฝั่งหนึ่งหรือจะเป็น scissor สับหลอกแล้วไป ได้หมดอยู่ที่ความคล่องและความเร็วในการเลี้ยงบอลแล้ว อย่าเข้าไปชิดเกิน อย่าห่างเกินไป เข้าไปให้ได้ระยะประมาณ สอง สาม เก้า แล้วค่อยโยกหลบแล้วค่อยหลอกเหมือนที่โค้ชทำ เจ้าสุดท้ายหลุดแล้วไปเร็วๆยิงประตูให้เข้าให้จบเร็วๆอย่าเลี้ยงแล้วรอคู่สู้ให้ตามเข้าไปแย่งบอล จุดจบคือ ยิงให้เข้าประตูโอเคป่ะสมาร์ทโอเคไป